เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ร่วงลงมากว่า 4% ใน ช่วงปิดเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ช่วงเช้านี้ลงมาใกล้ระดับ 106 เหรียญเนี่ยเปิดโอกาสในการเข้าไป เก็งกำไรในฝั่ง short ในส่วนของตัว Brent Crude Oil Future ได้นะคะ โดยถ้ามองในส่วนของปัจจัยที่เป็นแรงกดดันล่าสุดก็คือในส่วนของความวิตกกังวลที่มีต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้น หลังจากล่าสุดเนี่ยรายงานตัวเลข PMI ในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคบริการในเดือนมกราคมเนี่ยขยายตัวต่ำสุดในรอบ 6 เดือนแล้วก็ในรอบ 1 ปีตามลำดับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยราคาน้ำมันก็ดูค่อนข้างจะพักตัวลงมาจากความผันผวนในตลาดเกิดใหม่แล้วก็ ประเด็นที่เฟดมีการปรับลด QE ลงไปอีก 10,000 ล้านเหรียญในสัปดาห์ก่อน ขณะที่ถ้าดูในส่วนของความคาดหวังที่มีต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่จะผลักดันในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันในปีนี้เนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยยังดูมีความ ไม่ชัดเจน เนื่องจากว่าล่าสุด ในฝั่งยุโรปเองเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ยังดูมีความวิตกต่อ การชะลอตัวของเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปอยู่ ขณะที่วันนี้เองเนี่ยคงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขในภาคอุตสาหกรรม ในหลายๆประเทศของยุโรปแล้วก็ในส่วนของสหรัฐเอง ส่งผลให้ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้อีกแต่ว่าความผันผวนระหว่างวันก็ยังมีอยู่ มองกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ 105-107 เหรียญต่อบาร์เรล ส่วนค่าเงินบาทเองที่กลับมาแข็งค่าเข้าใกล้ระดับ 32.80 บาทในช่วงเช้านี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่กดดันทิศทางของราคา BRG 14 ให้มีแนวโน้มที่จะแกว่งตัว ผันผวนอิงทางลง ได้เช่นเดียวกับทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็มองว่าถ้าหลุดระดับ 3,500 บาทลงมาเนี่ยน่าจะไปทดสอบระดับ 3,470 บาทได้ต่อไปจึงแนะนำให้เข้าเปิดสถานะ short BRG 14 ได้โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ในระดับ 3,550 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ